สวัสดีครับผมอาจารย์สินมหาทักษาพยากรณ์ดวงชะตาโดยคัมภีร์มหาทักษา ว่าด้วยเทวดาเสวยอายุเกจิโหราจารย์ท่านบัญญัติกำลังพระเคราะห์ตามกำลังเทวดาเสวยอายุไว้ดังนี้ พระอาทิตย์เสวยอายุหกปีพระจันทร์เสวยอายุสิบห้าปีพระอังคารเสวยอายุแปดปี พระพุธเสวยอายุสิบเจ็ดปีพระพฤหัสเสวยอายุสิบเก้าปีพระศุกร์เสวยอายุยี่สิบเอ็ดปีพระเสาร์เสวยอายุสิบปีและพระราหูเสวยอายุสิบสองปี ชายหญิงใดต้องการทราบปีนี้ตนเองจะเจริญด้วยลาภผลปราศจากโรคภัยหรือเสื่อมลาภมีโรคภัยเบียดเบียนหรือประการใด พึงทราบได้จากคำพยากรณ์ดังนี้ ท่านที่เกิดในวันพุธ อายุสิบแปดปีพระเสาร์เสวยอายุและพระเสาร์เสวยอายุตัวเองระยะนี้ระวังจะเสียทรัพย์และเจ็บป่วยสิ่งที่ทำไว้เกิดผลประโยชน์น้อยมีแต่ทางเสียควรบูชาพระเสาร์จึงจะดีอายุสิบเก้าปีเก้าเดือนพระพฤหัสบดีแทรกพระเสาร์ระยะนี้ห้ามเดินทางไปทิศตะวันตกจะเดือดร้อนให้ทำงานอยู่กับบ้านจะมีโชคลาภดีกิจการดีทุกอย่างควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระเสาร์โชคลาภจะดีขึ้นตามลำดับ อายุยี่สิบปีพระราหูแทรกพระเสาร์ ระยะภายในสิบวันให้ระวังจะเสียทรัพย์ แต่ภายหลังไปจะมีโชคดีทำกิจการงานดีทุกอย่างประสบผลดียิ่งควรบูชาพระราหูกับพระเสาร์เหตุการณ์ต่างๆจะดีขึ้นมาก อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีพระศุกร์แทรกพระเสาร์ระยะนี้มีศัตรูคู่อิจฉาซึ่งจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่ระยะต่อไปจะมีโชคลาภ ทำการงานอะไรมีผลดียิ่งควรบูชาพระศุกร์กับพระเสาร์จึงจะดียิ่งขึ้นอายุ ยี่สิบสาม ปี พระอาทิตย์แทรกพระเสาร์ระยะนี้ทำอะไรลงไปควรพิจารณาให้ดี จะเกิดผลเสียและเสียทรัพย์เพราะมีคนใส่ร้าย หรือต้องย้ายที่อยู่ เดือดร้อนต่างๆควรบูชาพระอาทิตย์กับพระเสาร์จึงจะบรรเทาอายุ ยี่สิบสี่ ปีกับสี่เดือนพระจันทร์แทรกพระเสาร์ระยะนี้จะพบคู่ครอง กิจการงานทุกอย่างประสบผลดีมีผู้ช่วยเหลืออยู่เสมอ ควรบูชาพระจันทร์กับพระเสาร์กิจการจะดีขึ้นตามลำดับ อายุ ยี่สิบห้า ปีพระอังคารแทรกพระเสาร์จงระวังจะจากที่อยู่อาศัยได้รับความเดือดร้อนต่างๆหรือญาติมิตรจะให้โทษควรบูชาพระอังคารกับพระเสาร์จึงจะบรรเทาโทษอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปีพระพุธแทรกพระเสาร์ระวังจะเสียทรัพย์และมีชายผิวดำนำทุกข์มาให้แต่ระยะหลังโชคลาภดีทำกิจการใดๆสำเร็จสมดังใจดีมากควรบูชาพระพุธกับพระเสาร์ อายุ ยี่สิบ แปดถึงสามสิบ ปี สี่ เดือน พระพฤหัสบดีเสวยอายุและเสวยอายุตัวเอง ระยะนี้โชคดีมาก กิจการทุกอย่างที่ทำไว้มีผลดีเยี่ยม ชื่อเสียงและเกียรติยศดี ควรบูชาพระพฤหัสบดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป อายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง ปี พระราหูแทรกพระพฤหัสบดี ในระยะแรกดีจะได้โชคลาภและคู่ครอง แต่ภายหลังจะเสียทรัพย์ และเป็นความถูกจองจำ เกิดจากคนท้องใหญ่ตัวดำเป็นเหตุ ควรบูชาพระราหู และพระพฤหัสบดีจึงจะบรรเทาโทษ อายุ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ปี สาม เดือน พระศุกร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้โชคดีจะพบคู่ครอง ได้ทรัพย์ต่างๆ กิจการงานทุกอย่างประสบผลดีมาก ควรบูชาพระศุกร์กับพระพฤหัสบดี โชคลาภจะดีขึ้นมาก อายุ สามสิบหก ปี พระอาทิตย์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้จะเสียทรัพย์เจ็บป่วย ได้รับความทุกข์ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระพฤหัสบดีจึงจะบรรเทาลง อายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี พระจันทร์แทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้งานทุกอย่างประสบผลดี แต่ระยะหลังให้ระวัง ผู้หญิงจะหลอกลวงทำให้เสียทรัพย์ หรือนำศัตรูมาทำให้เดือดร้อน ควรบูชาพระจันทร์กับพระพฤหัสบดี เหตุการณ์จะดีขึ้น อายุ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด ปี พระอังคารแทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้กิจการงานมีผลได้น้อย และเสียทรัพย์ หรือถูกใส่ความให้ได้รับความลำบาก เจ็บป่วยต่างๆ ควรบูชาพระอังคารกับพระพฤหัสบดีจึงจะบรรเทา อายุ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ ปี พระพุธแทรกพระพฤหัสบดี ระยะนี้โชคลาภดี ตลอดกับกิจการงานที่อยู่อาศัย ชื่อเสียงและเกียรติยศ ควรบูชาพระพุธกับพระพฤหัสบดี โชคลาภจะทวีคูณขึ้น อายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ปี พระเสาร์แทรกพระพฤหัสบดี ระวังจะมีเคราะห์เสียทรัพย์ หรือมีคนใส่ร้ายหาเรื่องราวให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระเสาร์กับพระพฤหัสบดี เหตุการณ์ต่างๆจะบรรเทาลง อายุ สี่สิบเจ็ด ปีกับ สี่ เดือน พระราหูเสวยอายุ และพระราหูเสวยอายุตัวเอง จงระวังเจ็บป่วยต่างๆ หรือถูกใส่ความทำให้เสียทรัพย์ หรือพลัดพรากจากญาติมิตร ควรบูชาพระราหู เหตุการณ์จะบรรเทา อายุ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ปี พระศุกร์แทรกพระราหู โชคลาภระยะนี้ดีผลงานที่ทำไว้เกิดประโยชน์ดีทุกประการ และมีเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ จะได้ชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระศุกร์กับพระราหู กิจการจะได้รับผลดียิ่ง อายุ ห้าสิบ ปี พระอาทิตย์แทรกพระราหู ระยะนี้โชคลาภก็ดีผู้ใหญ่จะให้ลาภ หรือบุตรภรรยาจะนำลาภมาให้ ได้รับความสุขสำราญ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นมาก อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี พระจันทร์แทรกพระราหู ระยะนี้ระวังผู้คนจะส่อเสียดหาเรื่อง ให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระจันทร์กับพระราหู จึงจะบรรเทา อายุ ห้าสิบสอง ปี พระอังคารแทรกพระราหู ระวังจะเสียทรัพย์ หรือมีคนหลอกลวง ควรบูชาพระอังคารกับพระราหู เหตุการณ์จะบรรเทาลง อายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ปี พระพุธแทรกพระราหู ระยะนี้โชคลาภดี การงานทุกอย่างประสบผลดี แต่ระวังศัตรูจะใส่ร้าย ให้ได้รับความเดือดร้อน ควรบูชาพระพุธกับพระราหู เหตุการณ์จะบรรเทาลง อายุ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก ปี พระเสาร์แทรกพระราหู ระยะนี้ภายใน สิบ วัน จงระวังเคราะห์ แต่ภายหลังโชคดี ทำกิจการใดทุกอย่างประสบผลดียิ่ง ควรบูชาพระเสาร์กับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นตามลำดับ อายุ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ปี พระพฤหัสบดีแทรกพระราหู ระยะนี้เดินทางไกลจะเสียทรัพย์ และระวังหญิงขาวหาเรื่องใส่ความให้เดือดร้อน ถ้าอยู่บ้านทำกิจการใดมีผลดีมาก และได้ชื่อเสียงเกียรติยศ ควรบูชาพระพฤหัสบดีกับพระราหู โชคลาภจะดีขึ้นมาก อายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสอง ปี พระศุกร์เสวยอายุ และพระศุกร์เสวยอายุตัวเอง ระยะนี้โชคลาภดีขึ้นทุกอย่าง ได้ทรัพย์ ชื่อเสียงและเกียรติยศ ได้ข้าทาสเข้ารับใช้ หรือได้คู่ครองได้รับความสุข สบายทุกอย่าง ควรบูชาพระศุกร์ เหตุการณ์จะดีขึ้นมาก อายุ หกสิบสาม ปี พระอาทิตย์แทรกพระศุกร์ ระวังมิตรจะเป็นศัตรู หรือเจ็บป่วย หรือถูกใส่ความทำให้เสียทรัพย์ ควรบูชาพระอาทิตย์กับพระศุกร์ เหตุการณ์ร้ายจะบรรเทาลง อายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ปี พระจันทร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคดีจะได้ทรัพย์ต่างๆ กิจการงานที่ทำไว้เกิดผลดี และได้ข้าทาสเข้ารับใช้ ควรบูชาพระจันทร์กับพระศุกร์ จะมีโชคดี อายุ หกสิบหก ปีกับ หก เดือน พระอังคารแทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคดี การงานทุกอย่างประสบผลดี สุขสบายใจทุกอย่าง ควรบูชาพระอังคารกับพระศุกร์ จะบังเกิดผลดีขึ้นมาก อายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี พระพุธแทรกพระศุกร์ ระยะนี้โชคลาภดีสิ่งของต่างๆที่เสียหายจะได้คืนมา การงานที่ทำไว้ได้ผลดียิ่ง ควรบูชาพระพุธกับพระศุกร์ จะบังเกิดโชคลาภดีมาก อายุ เจ็ดสิบ ปี พระเสาร์แทรกพระศุกร์ ระยะนี้ระวังการเจ็บป่วย หรือเกิดทะเลาะวิวาทกับญาติพี่น้อง เสียทรัพย์ ควรบูชาพระเสาร์กับพระศุกร์จึงจะบรรเทา หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านที่เข้ามาชมใน อี พี นี้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และประกอบธุรกิจการงาน ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่ร่วมอนุรักษ์โหราศาสตร์ไทย ผมอาจารย์สินมหาทักษา สวัสดีครับ